ดึกดึกดื่นดื่น มาทำอะไรตอนนี้วะ จะไปไหนก็ไม่ได้ไป ใครอะ ใคร ใคร อย่าตามมา ดีนะที่ตอนเช้ากินเสริมอาหารสามสิบมา ไม่งั้นเป็นลมแน่ๆ อย่า อย่ามายุ่งกับฉัน อย่า
โอ้ยนี่ข่อยนำหานี่ละเนี่ยเจ้าฮู้จักบ่เนี่ย
ฮะ แล้วทำไมไม่บอกดีๆ
ก็สิให้เว้าจังไหนล่ะก็แล่นหนีตลอดเลย
แล้วมาหาอะไรดึกๆดื่นๆเนี่ย
ก็นี่ละนำหานี่มันหาบ่เห็นเนี่ยก็ฝากไว้เนี่ย
โอ้ยหาซื้อง่ายจะตายที่เซเว่นและ CJmore ไง
เอาติก็บ่ฮู้บ่อยากจักแล้วเนาะ
โอ้ยแล้วซื้อไปให้ใครเนี่ยไปให้เมียเหรอ
บ่ซื้อกินเองนี่แหละ
ฮะ พี่จะซื้อไปกินเองเหรอ
เออ
พี่น่ะนะกินเอง
แมนเป็นหยังค่ะซื้อกินเองบ่ได้ติค่ะฮะมันเป็นนี่หยังภาษาซ้ำนี่กินเองบ่ได้ติ ตบบ่ ไปฮะ
สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ CJmore ทุกสาขาเลยนะ